Yes Alright ครับ วันนี้ผมนั่งอยู่กับวง Ganesha นะครับ วงดนตรีวงหนึ่งที่เขาเรียกสไตล์ดนตรีของพวกเขาว่า Black Music นะครับ
เท่มาก
มารู้จักกับพวกเขากัน
สวัสดีครับ
นะครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
ครับผม ทีนี้พูดถึง Ganesha นะครับอธิบายความเป็น Ganesha ให้ฟังนิดนึง
ก็ จริงๆพวกเราก็รวมตัวกันมาได้จากการที่เริ่มรู้จักกันในแวดวงดนตรีศึกษาครับ
ครับ
ครับ
อย่างอันนี้ก็สอนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันครับแล้วก็ขยับมาอีกทีก็อันนี้ตอนนี้ก็สอนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันครับตอนสมัยเป็นโรงเรียนเอกชนแล้วก็เลยมารวมทีมกัน
อ๋อครับ ครับ อืม
ตอนหลังก็ได้น้องสองคนเข้ามาเสริมทีมครับ
อืม
ก็คือสามคนหน้านี่คือเป็นอาจารย์สอนดนตรีด้วยอ๋อ
แล้วก็ ครับ ส่วนอันนี้ก็ว่าที่คุณครูเหมือนกันครับ
นี่
กำลังจะจบ
<laughs> ที่ผมอยากรู้ว่า Ganesha อย่างที่บอกว่าแนวดนตรีที่อาจารย์บอกไปว่าเป็น
ครับ
black music นี่คือ
ครับผม
ขยายความตรงนี้นิดนึงได้ไหมฮะ
โดยคอนเซ็ปต์ของคำนี้ครับคือจริงๆแล้ว
ครับ
เราพยายามสร้างผลงานออกมาเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือในการช่วยสอนของพวกเราเนี่ยแหละครับ
ครับ
แล้วก็คราวนี้เนี่ยจริงๆส่วนใหญ่เวลาเรียนบทเรียนหรือว่าอะไรเงี้ยครับเวลาผลงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นสาย
ฮะ
R&B มั่งแจ๊สมั่งอะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย นักเรียนหลายคนเวลา ต้องเรียกว่าไปตอนที่เริ่มเรียนในห้องเรียนเนี่ยอาจจะงงๆครับว่าอุ๊ยทำไมเราเรียนเพลงของปาร์เกอร์ทำไมเราเรียนเพลงของโคเทรนแล้วจริงๆขั้นตอนการสร้างมันสร้างยังไงซึ่งจริงๆก็ต้องบอกตรงๆว่าอย่างคุณครูก็แล้วตอนนั้นเขาสร้างกันยังไงก็ไม่รู้แล้วเราก็เลยงั้นเอาเครื่องมือบางเครื่องมือที่เราสามารถสร้างขึ้นได้เองเขียนตั้งแต่โน้ตตัวแรกกันมา
ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ
เริ่มทำผลงานตัวนี้ออกมาเพื่อให้นักเรียนได้ช่วยกันศึกษาด้วยดีกว่าอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นคอนเซ็ปต์
อื ม
จากนั้นก็เลยเริ่มมานั่งรวบรวมครับว่าดนตรีในแต่ละยุคในแต่ละสมัยอะไรเงี้ยครับเราก็เจาะไปทางฝั่งที่เป็นสายสีเข้มก่อนสีเข้มก่อน
ครับ ดนตรีคนผิวสี
ผิวสีก่อนครับ
ประมาณนั้น
ก็เลยมานั่ง list ตั้งแต่ยุค 30 กันมาเลยครับก็มีสวิงก็พอมาถึงสัก50
โอ้โห
60เราก็ขยับมาเป็นโซบ้างอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ก็จะรวบรวมอยู่ในสิ่งที่เราเริ่มทำงานกันช่วงหนึ่ง
ใน Black Music
ใช่ครับในมิวสิกนี้ครับ
แต่ว่ากลิ่นแจ๊สก็จะมาค่อนข้างแรงเหมือนกัน
ก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันครับ
ใช่ไหม นะค่อนข้างจะเป็น main ของ Ganesha อยู่เหมือนกัน
ครับผม
นะฮะ
ทีนี้ มีกลิ่นแจ๊สแจ๊สในความหมายของ พวกเรา คืออะไร
อาวุโสสุด
ก็คงเป็น
อันนี้ดูจากหน้าหรืออะไรครับ
<laughs> ความอิสระครับแล้วก็เป็นตัวเอง
อ่าฮะ
ครับคือมันอิสระที่จะเล่นอะไรก็ได้แต่ว่าคุณต้องมีเครื่องมือในการเล่น
อ่าฮะ
แค่นั้นเองครับ
เครื่องมือในการเล่น
คือ material ครับครับ
โอเค ข้อมูล
ครับข้อมูล
ครับ
วัตถุดิบ
นะฮะ
บอกมา
ของบอมจริงๆแล้วดนตรีแจ๊สในส่วนตัวบอมคือ คำหลักๆของแจ๊สเนี่ยจะเป็น improvisation ครับ
อ่าฮะ
improvisation ในความหมายของมันคือ ในคอร์ดชุดเดียวกันเนี่ยแต่ว่าเราสามารถแต่งเพลงใหม่ขึ้นมาได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราจะสนุกคิดโดยเฉพาะถ้าเล่นกับทีมที่แบบว่าคุ้นเคยหรือว่าเป็นทีมใหม่ๆก็ตามเนี่ยฮะ
ครับ อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ก็จะสนุกกับว่าเอ๊ะเพื่อนคนนี้เขาเล่นอะไรเราจะตอบโต้กับเขายังไงดีนะอะไรเงี้ยครับมันเหมือนเพลงไทยอยู่แล้วเวลาเขาเล่นเพลงฉ่อยเพลงแหล่อะไรกันเงี้ยครับมันจะสนุกคิดประมาณนั้นเหมือนกัน
อ่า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  คือจังหวะเดียวแต่ว่าแปลงเนื้ออะไรอย่างนั้นไปได้เยอะใช่ไหมครับ
อะไรอย่างนั้นครับใช่ครับ
ครับ
อืม
อืม
นะฮะ
ครับแล้วคุณมือกีตาร์ครับ
อ๋อแจ๊สก็เหมือนภาษาหนึ่งอะครับ
ครับ
ทีนี้เราก็ แล้วแต่ว่าเราจะชอบเลือกพูดแบบไหนอะไรยังไง
อืม
กาลเทศะวิธีการพูด
ครับ
อะไรอย่างนี้ครับเอามาใช้
ครับทีนี้ทางรายการ108ดนตรีเราเนี่ยกำลังจะมีโปรเจกต์ Jazz Dream Team ค้นหานักดนตรีนะครับ
Jazz Dream Team ครับ
เข้ามาร่วมเป็นวงแจ๊สที่ฝีมือดี
อ่าฮะ
นะครับในฐานะที่เราโอเคเราก็พวกเรามีผลงานก็อยู่ในวงการตรงนี้มานะครับเป็นครูบาอาจารย์กันด้วย
ครับ
ถ้าเราจะต้องมีคำแนะนำให้กับคนที่เขาจะเข้าแข่งขันหรือเราจะต้องเลือก
เออ
เครื่องมือนั้นๆเข้ามามีอะไรบ้างเช่นกีตาร์เลือกอะไรร้อง
เออ
อ่ะมือกีตาร์ครับ
คือแนะนำน้องๆใช่ไหมครับที่เข้ามาคืออย่างแรกก็กล้าที่จะเข้ามาก่อนคือมั่นใจก็แล้วก็ถ้าเกิดคุณเล่นแนวนี้อยู่คุณ
ครับ ครับ
ชอบแนวนี้อยู่ฝึกแนวนี้อยู่ก็แค่ตัดสินใจแล้วก็กล้าไม่ต้องกลัวก็เล่นอะไรที่เป็นตัวเองครับเราเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่คุณ
ครับ
นำเสนอครับผม
โอเคครับ
กีตาร์ครับจะได้จบเป็นชิ้นๆ
เอาทีละชิ้นเอาทีละชิ้นกีตาร์กีตาร์คำแนะนำก่อนน้อง
ก็ฝากครับ ก็น้องๆที่จะเข้ามาประกวด
ๆครับ
ใช่ไหมครับก็อยากให้ลองเปิดหูเปิดตาดูวิธีการเล่นของคนอื่นเพื่อมาพัฒนาตัวเองด้วย
อืมนะครับ
ครับ
ครับ
นักร้องครับ
เปียโนด้วยครับ
ก็ โห จริงๆหัวใจสำคัญถ้าจะฝากไว้คือการฟังครับ
ครับ
อือ
แต่ว่าฟังอย่างมีสติฮะนี่ ฟังในที่นี้คือพอใช้คำว่าแจ๊สมาครอบคลุมเนี่ยครับอาจจะต้องฟังวลีของเพลงเป็นยังไงวลีของการเล่นเป็นยังไงหรือแม้แต่กระทั่งสไตล์ของนักร้องแต่ละคนเป็นยังไงครับเพื่อที่เอามาประกอบกันเข้าจริงๆแล้วไอตอนที่เราเรียนเนี่ยครับคือ
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์มักจะสอนให้ copy ก่อน copy ก่อน copy ก่อนแต่จริงๆแล้วมันมีนัยยะแฝงอยู่คือ
อืม
copy ซะให้รู้ว่าเราเหมาะกับอะไรเราไม่เหมาะกับอะไร
อ่า
เพื่อที่จะได้คัดกรองได้ว่าพอถึงวันหนึ่งแล้วเฮ้ยอันนี้แหละเป็นเทคนิคที่เราใช้ได้แล้วสามารถใช้ได้คล่องอะไรเงี้ยมันจะได้ใช้งานได้เลยอย่างเงี้ย
เหมือนเราเอามาประยุกต์ให้แบบเป็นของตัวเองซะอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็สำคัญคือเรื่องยุคเรื่องสไตล์อะไรเงี้ยครับอยากฝากไปให้ครบเลยครับเพราะว่าพอเข้าใจเรื่องยุคเรื่องสไตล์เนี่ยคราวนี้อยากจะทำเพลงในสไตล์แบบไหน
อืม
ปีไหนจังหวะแบบไหนเนี่ยมันโอ้ยง่ายเลยครับคราวนี้
นะ
ก็ฝากน้องๆไว้ด้วย
เบสครับผม
ครับก็ ฟังเยอะๆครับไม่ใช่แค่ฟังแค่เครื่องของเราเครื่องเดียว
ครับ
ก็ควรถ้าแจ๊สมันครอบคลุมหมายถึงว่าฟังนักดนตรีที่เล่นด้วย
อือฮึ
ฟังคนอื่นที่เล่นด้วยฟังหมดนะครับ
ครับ ครับ
ฟังทุกเครื่องว่าเขาทำอะไรกันบ้างตอนไหนเวลาไหน แล้วเราก็
อืม
คิดตามเขาให้ได้ทันมันก็จะสนุกไปด้วยกับการเล่นของเราครับ
นี่นะครับสุดท้ายกลองครับผม
ครับ ท้ายสุดครับ
ครับไม่มีอะไรครับเพราะคงฝากเรื่องความมุ่งมั่นแหละครับหมายความว่าดนตรีแนวนี้ค่อนข้างที่จะ
อ่ะ
เขาเรียกว่ากำลังมาไหมพี่ กำลังมามาตั้งแต่ปี 1900 แล้วในบ้านเรา
อันนี้ให้กำลังใจตัวเองป่ะครับใช่ครับให้กำลังใจตัวเองครับ อ๋อ
ก็ต้องหาข้อมูลอะไรเยอะนิดนึงฝากเรื่องความมุ่งมั่นความตั้งใจในการซ้อมด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
นะฮะ
ก็น่าจะเป็น เล็กๆน้อยๆนะครับจาก
ครับผมรุ่นพี่
ก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ไปแล้ว
ใช่ครับนะฮะ
นะครับ ก็ไว้มีโอกาสนะครับจะลงแข่งแจ๊สทีมเดี๋ยวผมก็จะพิจารณาให้ พิเศษ
คุณสมบัติยังได้อยู่นะ
เดี๋ยวต้องตรวจเช็คนะครับ
ต้องตรวจเช็คเรื่องอายุด้วย
ไม่ผ่านข้อแรกคือหนังหน้า
นะครับโอเคก็ไว้พวกเราคงได้เจอกัน
ครับผมนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ
นะครับโอเค
Ganesha นะครับที่มาร่วมบนเวทีใน Yes Alright แล้วก็108ดนตรีของเราแล้วก็ยังให้คำแนะนำดีๆกับน้องๆด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับผม ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็อีกครั้งนะคะสำหรับโปรเจกต์ใหญ่ของเราที่กำลังจะคืบคลานเข้ามาแล้วนะคะก็คือ Jazz Dream Team นั่นเองซึ่งได้ข่าวมาว่ากรรมการนี่โอ้โหเข้มงวด
ถูกต้องครับ คือต้องบอกว่าเป็นการตัดสินที่ยากมากครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าทำให้กรรมการของเรานี่ที่เรียกว่าปวดหมดอะปวดตัวปวดใจปวดหัวปวดข้อปวดเข่า
เข้มงวดยังไง ปวดข้อ ปวดใจด้วยเหรอ ปวดใจเหรอ
ตัดสินยากไงคือจะลำเอียงก็ไม่ได้แล้วฝีมือแต่ละคนคือแบบอยากจะเอาทุกคน
อ๋อ ค่ะ
นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมีคนที่ผ่านเข้ารอบมาแต่ว่าจะเป็นใครอีกไม่นานครับเดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็นกันแน่นอน
ก็ต้องคอยลุ้นกันนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราสองคนหมดอีกแล้ว1
ใช่แล้วครับ
ชั่วโมงผ่านไปรวดเร็วมาก
ครับผม
แต่ว่ามาเจอกันได้อีกครั้งนะคะทางทีวีไทยแห่งนี้นะคะทุกวันศุกร์5 ทุ่มค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ความในใจที่ยังไม่เคยเปิดเผยเลยสักที ไม่รู้จริงๆพูดยังไงให้รู้สึกความรักความห่วงใยรู้สึกความคิดถึงและเอาใจใส่ที่เป็นกำลังใจมาแค่ ไปไหนก็อยากบอกออกไป ดังๆไม่ว่าจะอยู่ไกลหรือไกลจะบอกว่ารักและคิดถึงมากแค่ว่าห่วงใยก็ไม่กล้าจะพูดไปทั้งที่จริงข้างในหัวใจอยากบอกไป ดังๆอยากจะพูดสักครั้งแต่ก็ยังไม่กล้าสักทีขอทุกอย่างความรู้สึกของฉันที่มีบอกความในใจผ่านดอกไม้ช่อนี้ ผ่านดอกไม้ดอกนี้ ผ่านดอกไม้ช่อนี้ และผ่านดอกไม้ดอกนี้